ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SA Luxury Auto ช่องที่นำเสนอข่าวสารล่าสุดรีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์และรถกระบะสุดหรูจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปชมรายละเอียดของรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Honda Ridgeline ปี 2026 รถที่ยังคงนิยามใหม่ของความเป็นกระบะสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว ผสมผสานระหว่างพลังที่แข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างสมบูรณ์แบบ Honda Ridgeline ปี 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่ไฟหน้า LED ดีไซน์โฉบเฉี่ยวและเส้นสายรอบคันที่เรียบหรูให้ความรู้สึกแข็งแรงและทันสมัยมากกว่าเดิม ตัวถังถูกออกแบบให้มีความลู่ลมเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่และประหยัดน้ำมัน สีตัวถังใหม่อย่าง ทองเงิน Golden Silver ยิ่งช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับรูปลักษณ์โดยรวม ไม่ว่าจะจอดอยู่ในเมืองหรืออยู่บนเส้นทางออฟโรด ใต้ฝากระโปรง Honda Ridgeline 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ V6 รุ่นปรับปรุงใหม่ให้พละกำลังและแรงบิดที่มากขึ้น พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบใหม่ และเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล ทำให้การขับขี่มั่นใจในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นการลากจูงบรรทุกของหนักหรือขับลุยทางทุรกันดาร Ridgeline ก็พร้อมตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยม ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ให้ความรู้สึกหรูหราเหมือนอยู่ในรถ SUV ระดับพรีเมียมเบาะหนังคุณภาพสูงวัสดุตกแต่งแบบ soft touch และ detail โลหะขัดเงาเพิ่มความหรูหรา หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาดใหญ่มาพร้อมระบบ Honda Connect รุ่นล่าสุดรองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงใหม่ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดทุกย่านความถี่ เบาะนั่งนุ่มสบายและมีพื้นที่กว้างขวางเหมาะสำหรับการเดินทางไกล อีกทั้งเบาะหลังยังสามารถพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ เรื่องความปลอดภัย Honda ยังคงไม่เคยละเลยโดยในรุ่น 2026 นี้มาพร้อมชุดเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Sensing ครบชุดเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีการชนด้านหน้า และระบบเตือนจุดอับสายตาเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารตลอดการเดินทาง กล้องและเรดาร์ที่แม่นยำยิ่งขึ้นยังช่วยให้การจอดรถและขับขี่บนทางหลวงปลอดภัยมากกว่าเดิม อีกหนึ่งจุดเด่นของ Ridgeline คือกระบะท้ายที่ถูกออกแบบใหม่ให้ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น มาพร้อมช่องเก็บของใต้พื้นกระบะและฝาท้ายแบบเปิดได้ 2 ทิศทาง ทั้งแนวตั้งและแนวนอนทำให้การขนของสะดวกสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือทำงานอุปกรณ์กีฬาหรือสัมภาระในการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีปลั๊กไฟในกระบะท้าย เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบทำกิจกรรมนอกสถานที่หรือตั้งแคมป์กลางแจ้ง ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Ridgeline 2026 ให้ความรู้สึกนุ่มนวลและมั่นคง ระบบกันสะเทือนใหม่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนและเสียงรบกวน ทำให้การขับขี่เงียบและสบายกว่ารถกระบะทั่วไป การเข้าโค้งทำได้มั่นใจและทรงตัวดีบนถนนครุขระ วิศวกรของ Honda ได้ปรับสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งและความสบายได้อย่างยอดเยี่ยม เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในเมืองและการลุยทางออฟโรด โดยรวมแล้ว Honda Ridgeline 2026 คือวิวัฒนาการใหม่ของรถกระบะยุคใหม่ที่รวมเอาความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีอัจฉริยะไว้ในคันเดียว เป็นรถที่พร้อมทำงานหนักในวันธรรมดา และให้ความสะดวกสบายเหมาะสำหรับครอบครัวในวันหยุด Honda ใส่ใจในทุกรายละเอียดทั้งในด้านความปลอดภัยดีไซน์และคุณภาพทำให้ Ridgeline กลายเป็นหนึ่งในรถกระบะที่โดดเด่นที่สุดในตลาด ขอบคุณที่รับชมรีวิวของ Honda Ridgeline ปี 2026 กับเรา SA Luxury Auto หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแชร์และกดติดตามช่อง SA Luxury Auto เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์สุดหรูรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากกันอีกในครั้งต่อไป